ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติธงขึ้นตรง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวนหมายรักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการบัณฑิตสิงห์ช่างชัย ประธานกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติ กล่าวต้อนรับสมาชิก ให้โอวาท และเปิดค่ายพักผู้นำ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่าน ประธานอวท ทั้ง 5 ภาค คณะกรรมการดำเนินงาน ลูกๆ และก็ครูที่ปรึกษา ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง นะครับที่พวกเราได้มาชุมนุมกัน นะถือว่าเป็นงานในระดับชาติ ปีนี้อาจจะมีความแตกต่างจากปีก่อนๆนะครับ นั่นก็ถึง ก็ต้องมี นะครับ ก็ต้องมีในระดับชาติ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอ ต้อนรับนะครับ พวกเราเข้าสู่งานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยในระดับชาตินะครับ ครั้งที่ 34 ในครั้งนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตราบ สิ้นนะครับ การจัดงานนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจะอยู่กันจนถึงวันที่ 15 นะครับวันนั้น 4 คืน 5 วันที่เราได้มาพบกัน นะเพื่อให้พวกเรานั้นได้อยู่ได้กินได้ร่วมนะครับในการที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะคณะกรรมการ ปีการศึกษา 2569 อันนี้คือประสบการณ์แรกของพวกเราที่เราจะได้เจอกับภาคอื่นๆ ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขด้วยกันก็คือองค์การนักวิชาชีพ นะครับ การอยู่ร่วมกันถือว่าเป็นค่ายพัก นะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นค่ายพักเพราะฉะนั้นในพิธีการตรงนี้ถือว่าเป็นการเปิดค่ายพัก นะในการที่เราจะอยู่ร่วมกัน เราจะถอดยศถอดทุกอย่างถอดทุกสิ่งนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่งานประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับก็ขอ ให้ทุกคนนะครับปฏิบัติตัวนะครับปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างให้เป็นตัวแทนของแต่ละฐานศึกษาของแต่ละภาคและปฏิบัติตัวให้ดียิ่งยิ่งในฐานะที่เป็นผู้นำขององค์การนักวิชาชีพบัดนี้ขอเปิดค่ายพัก การประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยในระดับชาติครั้งที่ 34 จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการบัณฑิตสิงห์ชาญชัย ประธานกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติค่ะ
ครับลำดับต่อไปขอเชิญนางสาวภักจิรานามกรนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติประจำปีการศึกษา 2568 กล่าวขอบคุณประธานในพิธีและกล่าวต้อนรับสมาชิกครับ
เรียนคณะผู้บริหาร คณะครูที่ปรึกษา และสวัสดีสมาชิกองค์การทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวพัชรานามกร วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรี ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ อันดับแรกก็ต้องขอต้อนรับสมาชิกองค์การทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ค่ายผู้นำ แล้วก็หลังจากนี้ค่ะจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ก็ขอให้สมาชิกองค์การทุกท่านค่ะ เข้าร่วมทุกกิจกรรมด้วยความพร้อมเพรียง แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับค่ะ กลับไปพัฒนาตนเองให้ได้มากที่สุด ขอบคุณค่ะ
เป็นพิธีเชิญธงองค์การระดับชาติธงองค์การภาคตะวันออกเฉียงเหนือธงองค์การภาคเหนือธงองค์การภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครธงองค์การภาคใต้และธงองค์การภาค กลางขึ้นสู่ยอดเสาทั้งหมดตรง
พวกเรามาจากที่หลายแห่ง มาร่วมแรงสร้างอาชีพให้สดใส องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย จุดรวมใหญ่ รวมใจของพวกเรา พวกเรามาจากทุกแคว้นเขต ทั่วประเทศออกตกเหนือใต้ เสริมสร้างงานด้านอาชีพให้ก้าวไกล รวมใจพัฒนาช่วยสังคม